จะขอให้พวกเราเนี่ย ส่งตัวแทนนะ ออกไปพูดว่ากรณีมา ทำเนี่ยครั้งเนี้ย ได้รู้สึกว่า ได้อะไรบ้างประทับใจอะไรยังไงและได้อะไร การทำกิจกรรมฐานต่างๆ หรือว่าทั้งหมดที่ว่า อยู่ค่ายครั้งนี้ได้อะไรบ้างให้คิดกันไว้เป็นกลุ่มนี่แหละคิดแล้วส่งตัวแทนออกไปพูดนะคะ เขียนไว้ก็ได้แล้วก็ออกไปพูดเป็น concept ไว้ทุกคนมีความเห็นยังไงข้อ1ข้อ2ข้อ3 4 5แล้วก็สรุปรวม นะนี่บอกไว้ก่อน
จริงๆ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องที่ ยังไงดีรู้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ใช้ common sense ใช้สิ่งที่เราสัมผัสในชีวิตประจำวันตัดสิน ได้อยู่แล้วแหละ มันเป็นเรื่องที่ ถ้าผู้ใหญ่ไม่พูด ถ้าครูไม่บอกครูเชื่อว่าหนูก็จริงๆก็รู้อยู่แล้ว แต่การมาทำกิจกรรมแบบนี้มันถือว่ามันเป็นการตอกย้ำมันย้ำเข้าไปว่า ถ้ามันเป็นแล้วมันดีทำต่อไป ถ้ามันไม่ดี